จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ ในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ มาในชื่อทีมที่ละมุนมากๆนะคะ วาฬสีชมพู มาในแนวของความอบอุ่นนะคะ ยกพื้นที่นี้ให้กับการนำเสนอของน้องๆจากเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ วาฬสีชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆท่าน อย่างแรกเลยขอขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันนะคะ ดิฉันเด็กหญิงนรดาวิริยะวิรวันมาจากกลุ่มวาฬสีชมพูค่ะ ทุกคนเห็นข้อความนี้ไหมคะ ทุกคนคิดถึงอย่างไรคะ แต่ก่อนทุกคนจะออกความคิดเห็น ขอให้รับชมการแสดงของเราก่อนค่ะ
ก็เด็กสมัยนี้เขาติดบุหรี่ไฟฟ้าแต่เขาจะรู้ไหมนะว่าเป็นภัยอันตราย ที่เขาพูดกันว่าโทษมันไม่มากมาย แต่ที่ผ่านผ่านมาก็เห็นแต่คนล้มตาย เดี๋ยวก็อยากลอง เดี๋ยวเพื่อนก็ชวน เดี๋ยวคุณก็วายก่อนเวลาอันควร นิโคตินสารเสพติดกระตุ้นประสาท อย่าแม้แต่จะหลงกลมันเด็ดขาด ความจำไม่ดีเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นควรที่จะเลือกคบเพื่อน หลอดลมอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจขาด ผลต่อสมองและผลต่อประสาท เจ็ดในสิบเด็กไทยติดตลอดชีวิต ฉะนั้นคิดให้ดีก่อนชีวิตจะพลิกผัน ควันมือสองจากบุหรี่ไฟฟ้า จะทำลายชีวะครอบครัวคุณนะ โลกนี้มันไม่มีวิธีรักษา นอกจากคุณจะไม่ลองเองนะคะ
สิ่งที่ทุกคนได้รับชมรับฟังไปเมื่อกี้นะคะ เป็นนวัตกรรมสื่อของกลุ่มพวกเราเองค่ะ และนี่ก็ ข้อมูล basic นะคะ ปัจจุบันนี้เด็กที่อายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีเอ่อได้ตกเป็นเหยื่อของบุหรี่ไฟฟ้าแล้วค่ะ ซึ่งมีร้อยละ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ และในโลกปัจจุบันนี้การสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้กลายเป็นเรื่องที่ปกติไปแล้ว ซึ่งมันควรจริงๆหรอคะ มันไม่ควรเป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะ วาฬสีชมพูจึงได้สร้างนวัต มาเพื่อที่จะให้เยาวชนไทยที่ไม่เคยได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีความคิดที่จะเริ่มเลยค่ะ และสิ่งที่พวกเราทำวิธีการของพวกเรานะคะ ก็คือการบรรเลงเพลงที่มีสไตล์ฮิปฮอปบวกแรปบวกพวกนี้มาผสมผสานกันจนเป็น นวัตกรรมสื่อของพวกเราค่ะ การต่อยอดทางธุรกิจของเรานะคะ พวกเรายังสามารถเอาเข้า YouTube Spotify Apple Music Amazon Music หรือว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอื่น ๆ ได้อีกค่ะ เพื่อที่เราจะ สร้าง engagement ได้ และเราก็จะได้ รายได้จากอันนี้ หรือถ้าเรามีสปอนเซอร์เข้ามาเราก็สามารถนำรายได้มาสร้างโครงการใหม่ๆ เพื่อ spread awareness เกี่ยวกับเรื่องนี้ได้อีกด้วยค่ะ
ก็อีกหนึ่งวิธีที่เราจะแบบว่าเพิ่มเอิ่มยอด engagement นะคะ คือทางออฟไลน์เนี่ยเราก็จะมีการให้มาสคอตวาฬ ที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มเราเนี่ยได้ไปจัดโชว์ในที่สาธารณะ ส่วนทางออนไลน์เนี่ยเราก็จะทำคอนเทนต์ลงสื่อออนไลน์ ให้คนรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
อีกอย่างนะคะก็คือเราจะมีกิจกรรมให้มาสคอตน้องมาสคอตของพวกเราไปแข่งกีฬากับเด็กเยาวชนเล็กๆ เพื่อที่จะให้น้องเขาเอ่อเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือปอดของคนที่ยังไม่โดนกระทบกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขายังอยากสามารถออกกำลังกายแบบนี้ได้อีกต่อไปเรื่อยๆ เขาก็ไม่ควรที่จะจับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ เพลงเป็นแค่สื่อที่ช่วยโน้มน้าวให้คนที่อยากลองนั้นไม่กล้าลอง สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลค่ะ แต่เราก็หวังว่าเพลงของเราจะมีส่วนช่วย
ช่วยทำให้เอิ่มน้องๆเขาสามารถห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าได้มากขึ้น